สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พฤศจิกายน แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วทักหาแม่ค้าก่อนบ่ายโมง แพ็คจัดส่งให้วันนี้ทุกบ้านนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นเลย ไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้มให้นะคะ แพ็คบรรจุไปให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย จัดส่งวันนี้วันพุธของจะถึงลูกค้าประมาณพฤหัสศุกร์นะคะ ลูกค้าทางภาคใต้ก็ถึงประมาณวันศุกร์วันเสาร์โดยประมาณ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เป็นไม้จัดเซตจ้ะ คัดมาให้ทั้งหมด สิบสอง เซตนะ มีไม้ด่างไม้ป้ายด้วยนะคะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ในเบอร์เดียวกันนะ ถ้าจะแอดไลน์ก็กดไปที่ไลน์ก่อนนะ แล้วก็กดค้นหาใส่เบอร์โทรศัพท์แม่ค้าเข้าไป มันก็จะเด้งมาที่เป็นหน้าหน้าของแชทไลน์ของแม่ค้าเนาะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะ กดแล้วก็พิมพ์สั่งสั่งซื้อได้ แคปหน้าจอพิมพ์สั่งซื้อได้ หรือถ้าใครไม่มีไลน์ก็โทรเบอร์นี้แหละ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เห็นไหมคะ ทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้า สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ เซตวันนี้ราคาพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ เอาไป สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สองร้อยเจ็ดสิบ บาทส่งฟรี มีปลายทางให้นะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย รับเซตไหนถ้าทักไลน์มาแล้วพิมพ์ได้เลยลูกค้าว่าสนใจไม้เซตที่เท่านี้เท่านี้นะคะ ถ้าเรามัวแต่สวัสดีค่ะกันไว้อะ รอแม่ค้าตอบอะไม้มันไปแล้วลูกค้า ทักไลน์ปุ๊บสั่งซื้อของการเข้าเรื่องเลย อยากได้อะไรลูกค้าพิมพ์เลย เราจะได้ตอบกันได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูบอนสีพาแวะมาดูใบก้ามปูก่อน ยังมีอยู่นะจ๊ะ มีอยู่ก็แบ่งให้ ช่วงไหนไม่มีก็จะไม่ได้แบ่งนะ นะคะ ช่วงนี้ยังมีอยู่ใบของแม่ค้าผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย อันนี้แกะไว้ละสามวัน <laughs> แกะไว้ละสามวันมันข้างหน้ามันจะแห้งนี่ ข้างล่างๆมันก็จะชื้นอยู่ นี่นะจ๊ะ อ่า พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหมัก ไม่ต้องไปตากหรือไปหมักเพิ่มแล้วนะคะ ใบล้วนไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะจ๊ะ สวยฟู น่าใช้มาก หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลนะคะ โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลนะคะ ปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาท ลูกค้าใหม่ถ้ายังไม่เคยลองเอาไปลองซะให้ได้นะคะ ลองแล้วจะติดใจเพราะมันดีจริงๆ ใช้ดีเก็บความชื้นได้ดี อุ้มน้ำได้ดี ไม้เจริญเติบโตได้ไวนะคะ ลูกค้าเก่าถ้าของเริ่มใกล้หมดแล้วลูกค้าตุนนะ นะคะ ตุนนะ เดี๋ยวของ เดี๋ยวของมีน้อยหนูก็จะไม่ได้แบ่งนะ เพราะหนูก็ต้องเก็บไว้ใช้เองนะคะ แต่ตอนนี้ยังมีอยู่ก็แบ่งให้นะคะ เนี่ยแม่ค้าก็ใช้แบบนี้แหละ ใช้ยังไงก็แบ่งลูกค้าให้แบบนั้นนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีตัวยานะคะ ที่จะแนะนำให้ใช้มีอยู่สองตัว จะมีสตาร์เกิลจีนะคะ ตัวนี้เอาไว้กำจัดเพลี้ยและแมลงในดิน โรยเอาไว้ได้เลย ลูกค้ามีกี่กระถางที่บ้านโรยเข้าไป โรยไว้นะคะ เอาไว้ป้องกันมดเพลี้ยและแมลงต่างๆ ที่จะเข้าไปรบกวนในดินนะคะ ไปรบกวนรากของเราเดี๋ยวไม้มันจะไม่โตนะคะ อันนี้โรยเอาไว้ได้เลย เวลาเรารดน้ำเช้าเย็นมันก็จะดูดซึมลงไปเอง สตาร์เกิลจีซองละสี่สิบห้าบาทนะคะ ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ใช้ได้เลย หรือถ้าใครไม่อยากสั่งกับแม่ค้าไปซื้อตามร้านการเกษตรแถวบ้านก็ได้ เขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ แคปหน้าจอไปบอกเขาเลย เอาอันเนี้ยสตาร์เกิลจีหนึ่งซอง เดี๋ยวเขาก็หยิบให้ แต่ถ้าใครนะคะ ขี้เกียจเข้าไปในเมือง เสียค่านั่งรถเข้าไป สี่สิบห้าสิบ แบบเนี้ย ก็สั่งซื้อกับแม่ค้าก็ได้นะคะ สั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยนะคะ ราคาเดียวกัน ซองละสี่สิบห้าบาท สั่งซื้อพร้อมใบก้ามปูก็ได้ไม่เสียค่าส่งเพิ่ม สั่งซื้อพร้อมกับบอนสีก็ได้ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกันเชื้อรานะคะ ซองละสามสิบบาท อันนี้แม่ค้าแพ็คแบ่งไว้ให้เองนะคะ ถ้าไปตามร้านน่ะเขาก็จะเป็นซองใหญ่ๆ เป็นถุงใหญ่ เป็นถุงกิโลก็จะไม่มีซองเล็กแบบนี้ขาย อันนี้แม่ค้ามาแพ็คให้ ให้อยู่ที่สามสิบบาทนะคะ แถมช้อนตวงเล็กๆให้ด้วยกับวิธีการใช้ หนึ่งช้อนตวงพูนๆแบบนี้ผสมต่อน้ำห้าลิตรนะคะ ผสมใส่บัวรดน้ำก็ได้นะคะ ฉีดพรมรดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน สัปดาห์ละครั้งนะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ช่วงนี้อากาศหนาว น้ำค้างแรงนะคะ บางพื้นที่น้ำค้างแรงมากนะคะ น้ำค้างก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นฉีดพรมรดเอาไว้ลูกค้า วันหยุดวันว่างสัปดาห์ละครั้งนะคะ ผสมใส่บัวรดน้ำก็ได้ จะใส่ถังฉีดก็ได้ หรือจะผสมใส่กระมังตอนเราเปลี่ยนกระถางอัพไซส์กระถางก็ได้ ใช้ได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ มีวิธีการใช้ให้ซองละสามสิบบาท ถ้าใครจะสั่งซื้อยาอย่างเดียวก็ได้นะคะ จะมีค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะ แต่ถ้าใครสั่งซื้อไปกับใบก้ามปูหรือบอนสีก็ไม่มีค่าจัดส่งจ้ะนะ แต่ถ้าใครไม่รู้จะเอ่อไปหาซื้อที่ไหน ฉันอยากได้แต่ตัวยาเนี่ยสั่งซื้อได้เลย มีค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาท สั่งกี่ซองก็ได้นะคะ มาดูบอนสีกัน คลิปนี้มีอะไรบ้างนะจ๊ะ สองร้อยเจ็ดสิบอะลูกค้าส่งฟรีมีปลายทาง จะได้ไม้ไซส์กระถางเอ่อ ห้าจุดห้า นิ้วไปสองต้น กระถางสี่นิ้วอีกหนึ่งต้น แต่สี่นิ้วของแม่ค้าไปอัพขึ้นห้าขึ้นหกได้หมดแล้วนะคะ แล้วแต่ดุลพินิจเลย เท่ากับว่าได้ไม้ไปทั้งหมดสามต้น สามชื่อ สามชนิด เดี๋ยวเขียนชื่อแนบไปให้ทุกต้นนะคะ เซตละสองร้อยเจ็ดสิบเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ใครเห็นคลิปใครรู้จักไม้ดีนะคะ เขาจะรู้เลยว่ามันคุ้มแค่ไหน นะคะ แต่ถ้าใครพิจารณานานหน่อย ไม้มันหมดไวนะลูกค้าเพราะมีแค่สิบสองเซตนะ เห็นคลิปนี้แล้วทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เห็นคลิปช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ทักได้นะ เผื่อว่าไม้ยังมีอยู่นะคะ ถ้าแม่ค้ายังไม่ได้ขึ้นปิด ยังไม่ได้ขึ้นปิดที่หัวคลิปก็คือยังมีไม้อยู่ก็สามารถสอบถามได้เลยนะจ๊ะ เริ่มกันที่ต้นแรกจ้ะ เซตที่หนึ่งนะ อันนี้ให้เป็นพรนนทเขตนะคะ เป็นตัวด่างน้อย เป็นตัวด่างน้อยกัดพื้นสีแดงนะคะ ติดสะกิดสะกิดด่างมาแบบนี้ พื้นเขาจะเป็นแดงแล้วก็จะมีความ แซมด้วยสีเขียวเข้มๆอ่ะ แล้วก็จะมีความด่างขาวนะคะ พรนนทเขตหนึ่งต้น อันนี้มีชื่อว่าบังเอิญรักนะคะ บังเอิญรัก ให้ไปหนึ่งต้นจ้ะ เม็ดสวยไม้ตัวนี้น่าสวยนะ เลี้ยงโตขึ้นเขาจะมีทั้งเม็ดเขียวเม็ดแดงขึ้นมาเลย บังเอิญรักนะคะหนึ่งต้น กระถางสี่นิ้วให้เป็นเหลืองไม่ทราบชื่อหนึ่งต้นนะคะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งจ้ะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ เซตที่สองให้เป็น ซับลุ่งโลดนะคะหนึ่งต้น อันนี้ไม่ค่อยเจอแดดแต่ด่างแล้วนะ ด่างแล้วนะคะ ลูกค้าไปไล่แดดเอานะ เขาอยู่มุม เขาแอบอยู่มุมที่ไม่ค่อยเจอแสงนะคะ เขาจะด่างเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ไปไล่แดดเอาไปอัพไซส์กระถางเอา ซับลุ่งโลดให้ไปหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชร ตัวแผลงนะคะ ติดด่างมาแล้วหนึ่งต้น สี่นิ้วให้เป็นพระนครนะคะ ป้ายแดงๆมาแล้วอีกหนึ่งต้นจ้ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สอง ต่อมาเซตที่สามนะคะ ให้เป็นฮันนี่ดิว ไม้หน้าสวยหน้าเปอะๆด่างๆแบบนี้เลยหนึ่งต้น อันนี้มีชื่อว่านกฟินิกซ์นะคะหนึ่งต้นนี่ ออกไปไผ่ด่างๆ เปอะๆแบบนี้นะคะหนึ่งต้น สี่นิ้วให้เป็นพรานทะเลค่ะหนึ่งต้นเริ่มกัดลายแล้วนะคะ ก้านดำไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกได้เลย สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สาม สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีปลายทางให้ด้วย สะดวกโอนหรือปลายทาง แจ้งแม่ค้านะนะคะ สำรองเซตในใจไว้ด้วยลูกค้า สำรองเซตในใจไว้ มันมีแค่สิบสองเซตเองนะคะ เผื่อเซตที่เราต้องการไปแล้วอะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดู ภายหลังอีกรอบหนึ่ง กว่าจะไปดูมาใหม่ แล้วกว่าจะโทรมารับอีก เดี๋ยวหมดอีกนะคะ สำรองเซตเผื่อไว้เลย แต่ถ้าสำรองมาแล้วก็ยังหมดอยู่อีกล่ะนะคะ ก็กดติดตามช่องแม่ค้าไว้นะคะ ไว้เป็นรอบหน้าคราวหน้านะคะ แม่ค้ามีคลิปอัปเดต มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้เรื่อยๆเสมอนะคะ กดติดตามกันไว้นะจ๊ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะ ให้เป็นมณีเมธานะคะหนึ่งต้น เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้ รับไปแล้วไปอัพขึ้นไซส์กระถางแปดนะลูกค้า เขาจะโตกว่านี้เลย ต้นนี้ชื่อว่า โวเคโนแผลงอะ ภูเขาไฟฟูจินะนะคะ แต่เดี๋ยวเขียนไปให้ว่าโวเคโนแผลงนะคะ ติดด่างมาแล้วด่างเหลืองด่างแดงนะคะหนึ่งต้น กระถางสี่นิ้วให้เป็นรักเอยนะคะหนึ่งต้นจ้ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ ต่อมาเซตที่ห้านะคะ อันนี้ให้เป็นเพชรติวานนท์แผลง ผ่าแผลงแม่ค้าของสวนแม่ค้าเองนะคะ เพชรติวานนท์แผลงมันมีทั้งด่างทั้งป้ายในต้นเดียวกัน นี่นะจ๊ะเอาไปหนึ่งต้น รวยล้นฟ้าค่ะหนึ่งต้น ส่วนกระถางสี่นิ้วให้เป็นหาดป่าตองนะคะหนึ่งต้น เริ่มกัดลายมาแล้วนะจ๊ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้า ต่อมาเซตที่หกนะคะ ให้เป็นดารารายหนึ่งต้นค่ะ บงกฎนางฟ้านะคะหนึ่งต้นสวย ดูใบใหม่สวยมาก บงกฎนางฟ้าหนึ่งต้น แล้วก็ให้เป็นอับซ้อนสวรรค์นะคะ ไปอัพขึ้นหกนิ้วเอาเดอร์นะคะ ป้ายแดงมาแล้วอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หก คุ้มมากลูกค้าเฉลี่ยตกต้นละไม่ถึงร้อยลูกค้าไปอัพขึ้นไซส์หกนิ้วนะคะ ไปไซส์ขึ้นไซส์หกนิ้วได้เลย พออัพขึ้นปุ๊บไซส์เท่านี้เลย เนี่ยไซส์เท่าพี่ๆเขาเลยนะคะ กระถางสี่คืออัพขึ้นได้หมดแล้ว ถูกมากต้นละไม่ถึงร้อยลูกค้าส่งฟรี มีปลายทางให้ด้วย ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะ ให้เป็นพรพุทธะจากหนึ่งต้นนะคะ ดารานพรัตน์หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองด่าง นะคะศิลาหุ้มทองด่างนะคะ อีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดคุ้ม คุ้มมากๆ คุ้มทุกเซตลูกค้า ใครว่าไม่คุ้มนี่แม่ค้าหยิกเลยนะ <laughs> นะจ๊ะอ่ะต่อมาเซตที่แปดนะคะ ให้เป็นสมใจปอง นะคะ เป็นไม้ที่มันติดป้ายแดงๆแบบนี้นะคะ สมใจปองหนึ่งต้นจ้ะ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะหนึ่งต้นติดด่างมาแล้ว ติดด่างมาแล้วนะจ๊ะกระถางสี่นิ้วให้เป็นอสงไขยจ้ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดนะ ต่อมาเซตที่ที่เก้านะคะ ให้เป็นดารานพรัตน์จ้ะหนึ่งต้นนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้ รู้สึกจะติดด่างเขียวๆด้วยนะคะ ไม่ดาราก็เลกาซี่แหละนะคะ แต่ไปในนามดารานพรัตน์นะหนึ่งต้น อ่าต้นนี้มีชื่อว่า เอ่ออะไรนะ ดาราจักรวาลนะคะ ดาราจักรวาลติดด่างมาแล้วสวยๆแบบนี้หนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็สี่นิ้วอันนี้ให้เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ ใบนี้มีตำหนินะจ๊ะ แจ้งก่อนล่วงหน้าเลยขอคนรับได้นะคะ ไม่รู้น้องหนอนหรืออะไรมาแอบถักๆที่ผิวใบไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ใบใหม่ล่าสุดเริ่มกัดลายมาแล้ว สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าจ้ะสองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีมีปลายทาง ต่อมาเซตที่สิบนะคะ อันนี้เป็นสมใจปองนะคะหนึ่งต้น นกฟินิกจ้าหนึ่งต้นนะคะ หน้าสวยมากสี่นิ้วนี่ให้เป็นเท้าทองอินนะคะ ติดด่างละอีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบจ้ะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ ให้เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะ เฉพาะกระบองท้าวเวสสุวรรณก็ขายกันเป็นร้อยสองร้อยแล้วลูกค้า หน้าเข้มหน้าชัดขนาดนี้นะคะ ไม้ของสวนป้อมแก้วนะคะ กระบองท้าวเวสสุวรรณหนึ่งต้นนะคะ ดารารายนะหนึ่งต้น สี่นิ้วให้เป็นชายชนป้ายแดงๆนะคะ ชายชนต้นนี้นี่อัพขึ้นแปดได้เลยนะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาเซตสุดท้ายเซตที่สิบสองนะคะ ให้เป็นพลอยพัตตาไปเลยหนึ่งต้น สีคุณปื้มนะคะหนึ่งต้นจ้ะนี่ไม้ป้ายน้ำตาลมาแบบนี้นะกระถางสี่นิ้วให้เป็นรักเอยนะจ๊ะติดด่างขาวเปิดด่างเหลืองมาแล้วอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะคุ้มทุกเซตลูกค้าไม่ต้องพิจารณานานนะคะต้นละไม่ถึงร้อยเองส่งฟรีนะคะมีปลายทางให้ลูกค้าเอาไปเก็บเอาไปฟอร์มไว้ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะจ๊ะเช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ